ตลอด 1 ปีที่รวมตัวกันฝึกซ้อมดนตรีในเวลาว่าง ลามูเคยผ่านเวทีการแสดงมาแล้วกี่เวที และเวทีที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับพวกเขาคืออะไร ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
また隣で笑えるように。
เบรกที่ 2 ในสิงห์ไอดอลครับ กับวงลามูนะฮะที่เขา cover Scandal นั่นเอง วง J-Rock นะฮะ ก็ถามหน่อยแล้วกันเมื่อกี้พูดถึงว่าเอ้ยเราได้ซ้อมได้ทำลง YouTube ได้โชว์มางานนู้นงานนี้ มีงานไหนบ้างเราช่วยย้ำกันอีกทีได้ไหมว่าแบบว่ามีงานไหนช่วยขยายนิดนึง
เอาตั้งแต่เริ่มแรกเลยคือเราแบบว่า
ตั้งแต่เริ่มแรกเลย
มันไม่ได้กะว่าต้องเล่นทุกเดือนนะต้องแบบต้องไปโชว์ให้คนอื่นเขาเห็นคือตอนแรกเราคิดว่าตอนแรกมีอยู่4คนเราคิดว่าเนี่ยเราแกะเพลงที่เราชอบมานะแล้วเราแบบเรามาเล่นกันให้สนุกแล้วก็อัดคลิปลงใน YouTube คือแบบไม่ได้หวังเลยว่าจะต้องไปเล่นงานนู้นงานนี้แต่ทีเนี้ยไอตอนที่เราอัดคลิปลงใน YouTube เสร็จปุ๊บมันมีคนมาเห็นนะฮะก็เลยแบบว่าไปเล่นงานนี้ไหมก็คืองานแรกเลยมาถึง งานแรกเลยไม่เคยเล่นงานที่ไหนเลยแล้วแบบมาถึงงานแรกเลยอัดรายการสด Channel V ก็เลยแบบตื่นเต้น <laughs> รายการแรกเลยคือรายการงานแรก
อืม
Channel V ต่อมาทีนี้ก็จะเป็นของแบบเขาเรียกว่าเป็นสถาบันสอนภาษาครับเขาจะจัดงานที่เรียกว่า J10 เนี่ยจัดทุกเดือนแล้วแต่ละเดือนก็จะมีวง J-Rock ขึ้นไปเล่น2วงอันนั้นก็เป็นงานที่2ของเรางานที่3นี่เป็น Channel V อีกรอบนึงคือวันเกิดของ Channel V ครับก็คือแบบเคยติดต่อกันเวลาเงี้ยแบบมาเล่นให้หน่อยนะในช่วงรายการ Japan Bravo เราก็ไปงานที่4นี่ก็เป็นงานที่แบบว่าเป็นชื่องาน Japan Festa ก็คือ1ปีจะมี1ครั้งและในงานนี้เขาก็คือแบบว่ามันพิเศษตรงที่ว่าเขาเอาศิลปินญี่ปุ่น เข้ามาเล่นในงานด้วยเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะฮะ ก็คือแบบว่าเขาเห็นเรา วงเรานะใน YouTube ใน รายการ Japan Bravo อะไรเงี้ยเขาแบบสนใจนะอยากมาเล่นไหมอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปเล่นต่อไปงานที่5งานที่6นี่รู้สึกจะเป็นงานเกี่ยวกับของคนญี่ปุ่นนะครับแบบเป็นกลุ่มเฉพาะคนญี่ปุ่นแล้วก็เข้าไปได้เล่นเพราะว่าเอน่ารู้จักกับเจ้าของร้านเงี้ยฮะเขาก็แบบชวนไปเล่นนะอะไรเงี้ยวันอาทิตย์ ดึกๆหน่อยเนาะก็จะเป็นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยตอนนั้นเราก็ต้องเป็น feel แบบล็อกๆนิดนึงเพลงรุ่นใหญ่เราก็มาเล่นไม่เล่น Scandal แล้วก็งานต่อมาก็จะเป็นงานที่จัดในโรงแรม Imperial Queen's Park วะ ก็เป็นงานแบบงานทีนี้แบบเป็นงานรวมเฉพาะแบบคนที่ญี่ปุ่นที่มาอยู่ในเมืองไทยนะแถวสุขุมวิท แล้วก็ งานถัดมาก็ทีนี้ก็เป็นงาน Scandal Live in Bangkok นะครับ
ที่เราไปเล่นเปิดให้
ใช่ครับแล้วก็สุดท้ายที่เพิ่งเล่นมานี่ก็เป็นงาน J10 อีกปีหนึ่ง
อืม
ที่เราได้กลับไปเล่นอีกครั้งหนึ่ง
สรุปแล้วมันเรารวมกันมาประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย
1 ปีครับ
1 ปีก็คือได้เล่นไอ้เจเทนี่2 รอบพอดี
ก็คือครบรอบพอดีเลย
ครบรอบพอดีที่เพิ่งไปเล่นมา
ครับ
อ๋อก็ปีหนึ่งพอดี
ใช่ครับ
คิดไหมว่าแบบเฮ้ยเราก็เหมือนมาฟอร์มกันสนุกสนุกวันหนึ่งเราได้ไปเล่นเปิดให้วงเขาวงจริงๆเขาแถมเขายังทวีตชมเราอีกว่าเอ้ยเล่นดีเล่นเก่ง
อ่าฮะ
เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งจะได้ขึ้นไปยืนบนเวทีอย่างนั้นได้เจอกับศิลปินตัวจริงๆอย่างนี้
ไม่เคยคิดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือเราแค่เล่นเพลงที่เราชอบเล่นน่ะเราก็แบบเพลงนี้เราอยากเล่นเราก็แกะมาเล่นทีนี้แล้วอยู่ดีๆแบบว่าโอ้โหได้ไปเล่นถึงขนาดนี้เลยมันก็ตกใจ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับมันก็แบบไม่เคยคิดอ่ะแต่ก็รู้สึกแบบ
อืม
เออมันสำเร็จแล้วอ่ะมันแบบ มันยิ่งใหญ่นะสำหรับคนที่เล่น cover อ่ะแล้วแบบอยู่ดีๆก็ได้ไปเล่นกับศิลปินที่เรา
อืม
cover อ่ะมันรู้สึก ยิ่งใหญ่มากแบบ มันขึ้นมาเล่นแค่สองเพลงก็จริงแต่แบบโอ้โหมันขนลุกเนาะ
ขนลุกครับ
ใช่ไหม <laughs> แล้วมันก็ได้เจออ่ะมันได้เจอแล้วก็แบบได้คุยแบบคุยเหมือนแบบเหมือนนั่งกินกาแฟคุยกันเลยอ่ะได้ถ่ายรูปด้วยกัน
คือเขาเป็นเอง
อืม
นะ
มากครับ
พูดง่ายเหมือนเขาก็ treat เราเป็นเพื่อนเลยว่าอย่างนั้น
อ่าใช่
ใช่
ประมาณนั้นเลย
ใช่ครับเรามีล่ามส่วนประจำวง
อืม เห็นบอกว่าตื่นเต้นใช่ไหม แล้วแบบว่ามีหนึ่งในหกคนเนี่ยลงจากเวทีแล้วถึงกับร้องไห้
ใช่ใช่มีคนนี้เลยอ่ะ
นะฮะ
ครับ
ร้องไห้ทำไม
ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มันอารมณ์มันแบบตื้นตันครับทุกอย่าง
อืม
ทุกอย่างมันเหมือนแบบ มัน power up ออกมาหมดแล้วมันก็เลยแบบ
อ่า
ทนไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่า ได้ยืนนะจุดจุดเดียวกับที่เขายืนได้เล่นแอมป์ตัวเดียวกันได้เล่นทั้งอุปกรณ์ชนิดเดียวกันทุกอย่างอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
มันทำให้แบบว่า โหจากวงที่แค่ cover กันเล่นๆมาเจอกันเล่นๆเสาร์อาทิตย์ กลับมีอะไรที่แบบน่าประทับใจขนาดนี้
อืมได้เจอศิลปินจริงๆเล่นเวทีเดียวกับเขา
ค่อนข้างที่จะแบบ ใช่ครับ
อืม
ผมก็ หลั่งน้ำตาแน่นอนครับ เจออย่างนี้เข้าไป
อันดับแรกพวกเราขอขอบคุณ ลามูเป็นเกียรติมากที่ได้มาเล่นบนเวทีนี้นะคะขอบคุณ
มารู้ที่หลังว่าแบบโทโมมิเขาปรับ แอมให้อะไรนะเอาบอก
อ๋อเขาปรับเขาเรียกว่า Equalizer ครับของตู้แอมเขาปรับไว้ให้คือเขาเป็นคนเซตไว้เอง
อืม อืม
แล้ว staff ก็เดินมาถามผมว่า เฮ้ยชอบไหมอะไรเงี้ยผมก็ ชอบชอบชอบบอกว่าเนี่ยโทโมมิเซตเองเลยนะบอกโห งั้นผมคงไม่กล้าปรับ
อืม
บอกว่า งั้นเอาตามเขาเลยแล้วกันครับแค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้ว
แถมเล่นจากเวทีจบนอกจากมีเพื่อนร้องไห้ยังมีคนได้เป็น brand ambassador ของเครื่องดนตรีด้วย ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ก็
คนนี้
ในวันที่ได้เล่นเล่นจบวันนั้นก็มีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเอ้ยน้องว่างไหมบอกอ๋ออ๋อไม่ว่างค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็หนูก็แบบหนูตอนนั้นหนูรีบมากรีบจะไปลงวงล้อแต่พี่อ่ะอยากคุยอ่ะมีเราเล่น
อืม
Squier อยู่ใช่ไหม
อืม
ตอนนั้นหมายใช้กีตาร์ตัวสีแดงอะค่ะแล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยลองอันนี้ไปดูนะ
อืม อืม
ดีกว่าแน่นอน <laughs> แล้วก็เอ๊ะอะไรกันแล้วเขาก็ให้นำบัตรมาค่ะแล้วก็พอไปหลังเวทีก็
อ่า
ไปหาพี่ๆแล้วก็เนี่ยเขาให้มาไอ้ยี่ห้อนิเกเนโกะอะค่ะ
อืม
แล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยมันที่อิโนรันวงลูนาซีเขาเซ็น
อ่า
ให้กีตาร์แบรนด์นี้ค่ะค่ะแล้วก็พอหลังจากนั้นก็นอกจากใหม่แล้วก็มีพี่ต้า
อืม
ได้เป็นเหมือนกันค่ะ
อยู่ดีๆพอน้องได้เป็นแล้วก็ดึงเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอครับหรือไง
ก็เหมือนเขาพูดประมาณว่าไหนๆก็ทั้งวงแล้วก็อีกคนนึงเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าจะได้แบบไปด้วยกันคู่กันอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม คุยกันมา2เบรกแล้วเบรกหน้าเดี๋ยวกลับมาโชว์หน่อยได้ไหมให้แบบว่าโชว์ฝีมือโชว์ฟอร์มให้กับแฟนๆสิงห์ไอดอลได้ดูบ้าง นะฮะงั้นเบรกกันก่อนครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกับลามูพร้อมกับวงของเขาพร้อมกับการเล่นดนตรีฮะเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าในสิงห์ไอดอลครับ
สนับสนุนโดย สิงห์